เราเผ่าไทยต่างคนจากแดนไกล ต่างมารวมใจสามัคคีทุกหมู่เหล่า พวกเราพร้อมพลัง งามถิ่นเราถิ่นไทยในแดนทองแหล่งดีคนปองไทยเข้าครองต้องรวมกัน ผูกพันรักเผ่า โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พลันพรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายทอดกายเป็นชาติพลี โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พลันพรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายทอดกายเป็นชาติพลี ตื่นเถิดไทย มาพร้อมใจน้องพี่ เราเลือไทยเสรี ปัตภีรักยิ่ง ตื่นเถิดไทย จงพร้อมใจทุกฝ่าย เราไม่ยอมแพ้พ่ายศัตรูร้ายมุก โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พลันพรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมิได้ทอดกายเป็นชาติพลี ไทย มาร่วมใจน้องพี่ เราเลือไทยเสรี ปัตตานีรักยิ่ง ตื่นเถิดไทย จงพร้อมใจทุกฝ่าย เราไม่ยอมแพ้พ่ายศัตรูร้ายมุ่ง โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พลันพรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมิได้ ทอดกายเป็นชาติพลี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สหภาพโทรทัศน์สมมุติและการบันทึกเทปนะครับ ขอพาท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่ข่าวเฉพาะกิจ ประจำวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2568 กับผมสุทธิศิลาวุฒิและ
เทียบรัฐพลครับ
ครับ วันนี้เริ่มต้นที่สถานการณ์ ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ ประจำวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2568 สถานการณ์โดยรวมครับ ตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาครับ ในบางพื้นที่ ตรวจพบโดรนบริเวณพื้นที่แนวชายแดนจำนวน 4 ครั้ง รวม 12 ลำ สามารถตัดการควบคุมสัญญาณได้ 6 ลำ ปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเอง ฝ่ายไทยจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม และเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์นะครับ ด้านการดำเนินงานจิตอาสา ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 25 โดยจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทานกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ชุดช่างจิตอาสาจากบริษัทสิริวัฒนาอินเตอร์พรินท์จำกัดมหาชน และประชาชนจิตอาสา เข้าซ่อมแซมสถานศึกษา การดำเนินงานติดตั้งฝ้าเพดาน นอกอาคารเรียน ติดตั้งหลอดไฟ ทำความสะอาดพื้นอาคาร ทาสีประตู และผนังอาคาร ความคืบหน้าการซ่อมแซมคิดเป็นร้อยละ 50 ณ โรงเรียนบ้านโคกกลม อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 2 โดย กองกำลังทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 23 ผู้บังคับหน่วย พร้อมด้วยนายทหารฝ่ายอำนวยการและกำลังพลจิตอาสาของหน่วย เยี่ยมตรวจขอไปครับ เยี่ยมติดตามให้กำลังใจ มอบสิ่งของบำรุงขวัญแก่ครอบครัว อดิศรป้อมกลาง ที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดน โดยได้ร่วมประชุมกับผู้นำชุมชน หารือแนวทางการสนับสนุนช่วยเหลือ ปรับปรุงซ่อมแซมบ้านให้กับครอบครัวแบบบูรณาการร่วมกันในทุกภาคส่วน ณ บ้านบุไทย ตำบลทุ่งสว่าง อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา กองทัพภาคที่ 2 ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน ขอให้รับข้อมูลข่าวสารด้วยวิจารณญาณ และติดตามเฉพาะช่องทางอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ หรือหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ ซึ่งสามารถตรวจสอบและยืนยันข้อเท็จจริงได้อย่างถูกต้อง เพื่อป้องกันความเข้าใจคลาดเคลื่อนจากข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงครับ
อ่าโอเคโอเค
ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวของอาจารย์พวงทอง แนะเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อประโยชน์ของเศรษฐกิจครับ
นะครับ ศาสตราจารย์ ดร.พวงทอง ตวพันธ์ อาจารย์ประจำภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โพสต์บนเฟซบุ๊กแสดงความเห็นเกี่ยวกับประเด็นการเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา โดยระบุว่า โปรดเข้าใจเถิดว่าการเปิดจุดผ่านแดนไทยกัมพูชาให้กับการขนส่งสินค้าระหว่างสองประเทศเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประเทศไทย จากกรณีสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยได้ร้องขอให้รัฐบาลไทยเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาและอนุญาตให้มีการส่งสินค้าชาติข้ามชายแดนได้ แต่กลับถูกทัวร์ชาตินิยมไทยลงประณามอย่างรุนแรง เพราะเข้าใจว่าสินค้าจากไทยจะทำให้กัมพูชาเข้มแข็งขึ้น เพราะคนไทยเชื่อว่าเราต้องลงโทษกัมพูชาให้ย่อยยับทางเศรษฐกิจ และเชื่อว่าประเทศไทยจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยจาก นี่เป็นความเชื่อที่ผิดทั้งสิ้น ดังนี้ 1. สินค้าที่ประเทศญี่ปุ่นต้องการส่งข้ามชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาไม่ใช่เครื่องอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันของผู้คน แต่เป็นชิ้นส่วนอุตสาหกรรมที่ผลิตในลักษณะซัพพลายเชน เช่นประเทศหนึ่งผลิตและส่งไปประกอบในอีกประเทศหนึ่งเป็นต้น ฉะนั้นหากซัพพลายเชนถูก disrupt ประเทศที่เกี่ยวข้องล้วนได้รับผลกระทบด้วยกันทั้งหมด 2. สถานทูตญี่ปุ่นกล่าวว่าประเทศญี่ปุ่นที่ได้รับผลกระทบจากการปิดด่านนี้เข้ามาลงทุนในไทยและกัมพูชาตามนโยบาย Thailand Plus ที่เริ่มตั้งแต่ปี 2562 หรือในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์ นโยบายนี้มุ่งชักชวนให้นักลงทุนต่างชาติที่ได้รับผลกระทบจากสงครามการค้าระหว่างสหรัฐจีนให้หันมาลงทุนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้น โดยไทยมีไอเดียว่าประเทศต่างชาติสามารถผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรมที่เน้นใช้แรงงานและฝีมือของในกัมพูชาได้ แล้วส่งชิ้นส่วนเข้ามาประกอบในประเทศไทยได้โดยได้รับการยกเว้นภาษี โดยการใช้ประโยชน์จากเขตการค้าเสรีของ AEC ส่วนประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางการผลิตที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูง และรัฐบาลไทยยังจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ AEC เพื่อรองรับนักลงทุนต่างชาติ 3 เมื่อปีที่แล้ว รัฐบาลไทยก็พานักลงทุนกว่า 20 รายไปทัวร์กัมพูชา ไปเยี่ยมชมเขตเศรษฐกิจพิเศษของกัมพูชาเพื่อหาทางจับคู่การทำ ลงให้ทำการลงทุนตามแนวคิด Thailand Plus 4. การปิดด่านชายแดนจึงกระทบต่อภาคการผลิตของบริษัทต่างๆ ซึ่งเชื่อว่าบริษัทสัญชาติไทยก็ได้รับผลกระทบด้วย แต่พวกเขาไม่กล้าปริปาก เท่าที่ได้รับข้อมูลมา บริษัทญี่ปุ่นต้องเปลี่ยนไปใช้การขนส่งทางอากาศและทางเรือแทน ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเดือนละหลายร้อยล้านบาท คำถามคือ เขาไม่ได้เป็นคู่กรณีในความขัดแย้ง แต่เขาเข้ามาลงทุนด้วยความเชื่อว่ารัฐบาลไทยจะอำนวยความสะดวกให้เขาตามที่ได้ตกลงกันไว้ แต่รัฐบาลไทยกลับไม่สามารถอำนวยความสะดวกให้เขาได้ ด้วยเหตุผลเรื่องชาตินิยมและความเกลียดชังชาวเขมร พวกเขาคงเข็ดกับประเทศไทยในอนาคตอันใกล้ คงได้ข้อสรุปว่าประเทศไทยไม่สามารถ สร้างความมั่นใจให้นักธุรกิจต่างชาติได้เลย อินฟลูไม่กี่คนก็สามารถขัดขวางการค้าการลงทุนระหว่างประเทศได้
ข้อที่ 5 ครับ การปิดด่านย่อมทำให้การผลิตสินค้าอุตสาหกรรมในไทยเนี่ยได้รับผลกระทบด้วยแน่นอนครับ แม้ว่าสินค้านั้นจะเป็นของญี่ปุ่น แต่รายได้จากการส่งออกนั้นเป็นรายได้ของไทยด้วย หุ้นส่วนก็เป็นคนไทย แรงงานก็เป็นคนไทยครับ และ 6 สิ่งที่น่าสนใจคือ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เนี่ย นะครับดูจะมีความเข้าใจกับปัญหานี้อย่างดี ท่านจึงเสนอให้เปิดด่านครับ ทั้งนี้ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ท่านเป็นนายทหารที่สวมหมวกฝ่ายการเมืองด้วย จึงได้รับข้อมูลที่รอบด้านมากขึ้น แต่สิ่งที่น่าตกใจเนี่ยคือ ลูกน้องของท่านแม่ทัพภาคที่2นะครับ ที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ชายแดนเป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ กลับเสนอความเห็นสวนทางแบบไม่เกรงใจผู้บังคับบัญชาเลยนะ ท่านก็อาจจะมีความรู้เรื่องการรบครับ แต่ยังต้องทำความเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจสังคม การเมืองและการต่างประเทศเพิ่มเติมอีกมาก และข้อที่ 7 ครับ ไทยส่งออกไปกัมพูชาเดือนละประมาณ 10,000 ล้านบาท จริงๆ แม้แต่การห้ามส่งสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันไปยังกัมพูชาเนี่ย ฝ่ายที่เจ็บตัวกว่าแน่ๆคือไทยครับ เพราะว่าเป็นทั้งเจ้าของโรงงานและแรงงานไทยที่ขณะที่สินค้าเหล่านี้เนี่ยกัมพูชาสามารถหันไปซื้อจากเวียดนาม และจีนได้นะครับ แถมราคาเนี่ยถูกกว่าด้วยซ้ำครับ เราเนี่ยจะต้องสูญเสียตลาดในกัมพูชาที่นักธุรกิจไทยใช้เวลาสร้างมากว่า 30 ปี อย่างนั้นหรอ คนไทยอยู่กับการใช้อารมณ์จนมองข้ามผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ในระยะยาวหรืออย่างไร นะครับ มาติดตามข่าวต่อไปครับ ผู้บัญชาการทหารบกลงพื้นที่อีสานใต้ติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา กองกำลังสุรนารี ชี้ยังพบเขมรละเมิดแอบวางทุ่นบึ้ม และโดรน และย้ำว่าต้องมีความพร้อมอยู่เสมอกำชับหน่วยดูแลใส่ใจกำลังพลในทุกเรื่อง วันนี้ครับพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก นำคณะผู้บังคับบัญชาของกองทัพบก เดินทางไปตรวจเยี่ยมและติดตามสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมี พลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่2ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2ให้การต้อนรับ โดยผู้บัญชาการทหารบกรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ในภาพรวมและการปฏิบัติที่สำคัญของหน่วยขึ้นตรงกองกำลังสุรนารี ได้แก่ หน่วยเฉพาะกิจที่1อำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ และหน่วยเฉพาะกิจที่2อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ก่อนพบปะผู้บังคับหน่วยระดับกองพันที่ปฏิบัติราชการสนามในพื้นที่ พลเอกพนากล่าวกับกำลังพลตอนหนึ่งว่า วันนี้ คณะผู้บังคับบัญชาของกองทัพบกมีความตั้งใจที่จะนำความห่วงใยมามอบให้กับกำลังพลทุกนาย ที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามอยู่ในขณะนี้ ซึ่งด้วยสถานการณ์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน กำลังพลทุกนายสามารถเผชิญต่อสถานการณ์ด้วยความกล้าหาญ เข้มแข็งเสียสละและอดทนได้เป็นอย่างดี ขอให้ผู้บังคับหน่วยดำรงความพร้อมของทรัพยากรที่มีอยู่ให้สามารถรับมือต่อสถานการณ์อยู่เสมอภายใต้ความปลอดภัยของกำลังพลที่ปฏิบัติงานเป็นสำคัญ รวมทั้งต้องติดตามข้อมูลข่าวสารและผลการหารือในเวทีระดับต่างๆที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เพื่อนำมาขับเคลื่อนงานตามนโยบายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ จากการรายงานของหน่วยในพื้นที่ที่ยังคงพบการปฏิบัติการทางทหาร หรือการกระทำของฝ่ายตรงข้ามที่ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง หรือส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง เช่น การตรวจพบทุ่นระเบิด การและการบินลาดตระเวนของอากาศยานไร้คนขับ ขอให้หน่วยรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเพื่อประกอบหลักฐานให้กับ กระทรวงการต่างประเทศ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำไปขยายผล หรือเรียกร้องในกลไกระดับต่างๆในโอกาสต่อไป ในส่วนของการสร้างเสริมขวัญและกำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติราชการสนาม ผู้บัญชาการทหารบกได้เน้นย้ำให้ผู้บังคับหน่วยกำกับดูแลและใส่ใจกำลังพลในทุกระดับ พร้อมพิจารณาเรื่องการบริหารจัดการกำลังพล ให้มีการผลัดเปลี่ยนกำลังอย่างเหมาะสม เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศให้ได้กลับไปพบปะกับครอบครัวและคลายความกังวลใจ ระหว่างกัน รวมทั้งให้ความสำคัญในมาตรการพิทักษ์กำลังรบ ผ่านการประเมินสุขภาพของกำลังพลในทุกมิติ โดยเฉพาะทหารกองประจำการที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งถือเป็นภารกิจภายใต้สภาวะแวดล้อมที่มีความกดดันอย่างต่อเนื่องเพื่อดูแลรักษาสภาพจิตใจ และป้องกันผลกระทบต่างๆที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งหากพบความเสี่ยงขอให้หน่วยได้ประสานไปยังหน่วยสายแพทย์ในพื้นที่ เพื่อ ร่วมประเมิน และนำเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูให้กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วครับ หมดเวลาของข่าวเฉพาะกิจประจำคืนนี้แล้วนะครับ สหภาพโทรทัศน์สมมุติและการบันทึกเทปขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราเผ่าไทยต่างคนจากแดนไกล ต่างมารวมใจสามัคคีทุกหมู่เหล่า พวกเราพร้อมพลัง กามถิ่นเรา ถิ่นไทยในแดนทองแหล่งดีคนปองไทยเข้าครองต้องรวมกัน ผูกพันรักเผ่า โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น กลั่นกลึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมิได้ทอดกายเป็นชาติพลี โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น กลั่นกลึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมิได้ ทอดกายเป็นชาติพลี ตื่นเถิดไทย มาพร้อมใจน้องพี่ เราเลือไทยเสรี ปัตภีรักยิ่ง ตื่นเถิดไทย จงพร้อมใจทุกฝ่ายเราไม่ยอมแพ้พ่ายศัตรูร้ายมุก โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พลันปรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมิได้ทอดกายเป็นชาติพลี ตื่นเถิดไทย มาเพราะใจน้องพี่ เราเลือไทยเสรี ปัตตานีรักยิ่ง ตื่นเถิดไทย จงพร้อมใจทุกฝ่ายเราไม่ยอมแพ้พ่ายศัตรู ร้ายมุ่ง โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น กันถึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินาย ทอดกายเป็นชาติพลี